สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งครับแล้ววันนี้เหมือนเคยนะครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นหนังเม็กซิโกเป็นหนังรางวัลซะด้วยนะครับชื่อเรื่องว่า New Order ครับเป็นหนังแนวดิสโทเปียที่บอกเล่าอนาคตของเม็กซิโกที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำจนนำไปสู่การเกิดจลาจลและก่อนที่จะไปชมไปฟังนะครับขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เรื่องเริ่มต้นจากเมืองเม็กซิโกที่มีการจลาจลปกคลุมไปทั่วเมืองในสถานการณ์ที่รุนแรงและความวุ่นวายก็ถูกทางการฉกฉวยไปเพื่อการทำรัฐประหารส่วนในโรงพยาบาลก็เต็มไปด้วยผู้คนบาดเจ็บจนต้องไล่ผู้สูงอายุออกไปเพื่อให้มีเตียงว่างมากพอแต่ขณะเดียวกันภายในย่านหรูหราของเมืองก็มีครอบครัวเศรษฐีที่กำลังเฉลิมฉลองให้กับการแต่งงานระหว่างมาริแอนและอลันซึ่งรีเบคก้าแม่ของมาริแอนนั้นรู้สึกกังวลมากเพราะเพื่อนของเธอที่เป็นผู้พิพากษาจะมาร่วมงานเลี้ยงด้วยทุกอย่างเลยจะต้องสมบูรณ์แบบเมื่อมีคนให้เงินเป็นของขวัญแก่คู่แต่งงานรีเบคก้าก็จะนำมันไปเก็บไว้ในตู้เซฟอย่างดีรวมถึงการหมกมุ่นกับน้ำประปาในบ้านเพราะบางครั้งน้ำก็จะกลายเป็นสีเขียวจากสีที่ผู้คนใช้ก่อจลาจลแต่อย่างนั้นอีวานสามีของเธอก็พยายามบอกให้เธอผ่อนคลายลงคนส่วนใหญ่รวมถึงดาเนียลซึ่งเป็นน้องชายของมาริแอนมาถึงงานก่อนเวลาแต่แขกหลายคนก็มาช้าเพราะถนนที่ถูกปิดบางคนก็ถูกสาดสีเขียวใส่รถและเสื้อผ้าด้วยระหว่างงานเลี้ยงมาธาคนใช้ของบ้านได้มาตามรีเบคก้าให้ไปพบกับโรลันโดซึ่งเป็นคนงานเก่าแก่ของที่นี่ปรากฏว่าโรลันโดมาที่บ้านนี้เพราะเขาต้องการเงินไปรักษาเอลิซาภรรยาของเขาที่กำลังป่วยหนักและต้องการเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วนรีเบคก้าลังเลที่จะช่วยแต่โรลันโดก็ยืนยันว่าถ้าไม่เป็นเรื่องฉุกเฉินเขาก็คงไม่บากหน้ามาที่นี่รีเบคก้าจึงตัดสินใจช่วยเพราะเห็นว่าเขากับภรรยาเคยทำงานที่นี่อยู่นานในขณะที่แขกหลายคนออกจากงานเลี้ยงเร็วขึ้นรีเบคก้าก็เข้าไปขอเงินจากแดเนียลและอีวานพร้อมกับจะนำเงินของตัวเองสมทบเข้าไปด้วยแล้วจะไปมอบให้โรนัลโดแต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ถึงหนึ่งในสี่ที่เขาต้องการเธอจึงอ้างว่ามันคือทั้งหมดที่พวกเขามีแล้วก็เดินหนีเข้าบ้านไปทิ้งให้โรนัลโดยืนอยู่ที่หน้าประตูก่อนที่มาริแอนจะเดินเข้ามาหาเขาเขาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังจากนั้นมาริแอนก็กลับเข้าบ้านไปขอเงินจากแดเนียลแต่เขาก็บอกให้เธอไปขออีวานเองมาริแอนรู้ว่าอีวานอาจจะได้เงินมาแบบไม่ถูกต้องนักก็เลยปฏิเสธไปทำให้แดเนียลต้องออกไปจัดการเองเขาออกไปข้างนอกแล้วเอาเงินสดทั้งหมดที่มีพกติดตัวให้กับโรนัลโดซึ่งมันก็ไม่ได้มากมายนักและบอกให้เขาออกไปทันทีแต่ถึงอย่างนั้นมาริแอนก็อยากจะช่วยโรลันโดให้ถึงที่สุดจึงบอกให้เขารอก่อนและเขาก็ไปเปิดตู้เซฟของครอบครัวก่อนจะพบว่าเธอไม่สามารถจะเปิดเพื่อเอาเงินของตัวเองได้และรู้จากปากพ่อว่าแม่ของเธอเป็นคนเปลี่ยนรหัสเองสุดท้ายมาริแอนก็เลยต้องคว้าโทรศัพท์และบัตรเครดิตออกไปหาโรนัลโดแต่ก็พบว่าเขาได้จากไปแล้วเธอเลยไปบอกให้คริสเตียนลูกชายของมาธาให้พาเธอไปที่บ้านของโรลันโดทันทีหลังจากที่ทั้งคู่ออกไปเพื่อนของรีเบคก้าที่เป็นผู้พิพากษาก็ได้เดินทางมาถึง เรเบคก้าจึงสั่งให้มาธาตามตัวมาริแอนมาพบเธอระหว่างนั่งรถมาริแอนได้รับสายจากมาธาพร้อมกับกำชับไม่ให้เธอบอกกับครอบครัวเรื่องสถานที่ที่เธอจะไปขณะเดียวกันก็มีกลุ่มผู้ประท้วงปีนกำแพงเข้าไปในงานเลี้ยงที่บ้านของเธอโดยร่วมมือกับคนใช้แดเนียลเสนอจะยกนาฬิกาหรูให้พวกเขาแต่กลุ่มผู้ประท้วงก็ไม่สนใจและเริ่มยิงคนในงานรวมถึงอีวานด้วยส่วนรีเบคก้าก็ถูกจี้ให้เปิดตู้เซฟระหว่างที่แขกในงานถูกจี้และปล้นโดนซ้อมก็มีสาวใช้คนหนึ่งถือโอกาสขโมยของในบ้านไปส่วนมาธาซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าเพื่อโทรเตือนคริสเตียนไม่ให้กลับมาที่บ้านอีกแต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรไปมากกว่านั้นผู้ประท้วงคนหนึ่งก็เข้ามาพบตัวเธอพอดีแล้วก็ทุบตีเธอด้วยและสุดท้ายแล้วแขกในงานก็ถูกกลุ่มผู้ประท้วงชิงเอาทรัพย์สินและยิงทิ้งทั้งหมดบ้านทั้งหลังก็ถูกทำลายไปด้วยเหมือนกันทางด้านมาริแอนกับคริสเตียนกำลังเจอปัญหาหนักเหมือนกันเมื่อพวกเขาบังเอิญผ่านไปในถนนที่กำลังยุ่งวุ่นวายรถของพวกเขาเปรอะเปื้อนไปด้วยสีเขียวและถูกทุบจากด้านนอกเลยต้องถอยกลับเพื่อไปทางอื่นโดยที่คริสเตียนมาขับรถแทนและให้มาริแอนซ่อนตัวอยู่เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเธอเป็นทายาทเศรษฐีที่มาย่านคนจนและในที่สุดทั้งสองก็ไปถึงบ้านของโรลันโดอย่างปลอดภัยมาริแอนได้ไปเยี่ยมเอลิซาและสัญญาว่าจะพาเธอไปโรงพยาบาลแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงสถานการณ์บนท้องถนนก็ยิ่งแย่ลงคริสเตียนเลยให้มาริแอนไปพักในห้องของเขาซึ่งอยู่เหนือบ้านของโรลันโดพอดีเวลาล่วงเลยไปจนดึกดื่นทางการก็เริ่มเข้าควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองได้ในที่สุดมาธาก็ออกมาจากบ้านเจ้านายได้และพยายามเดินผ่านความวุ่นวายไปโดยไม่มีใครสังเกตเห็นในตอนเช้ารถพยาบาลก็ได้มาถึงบ้านของแดเนียลเพื่อนำศพทั้งหมดออกไปในขณะที่กองทัพก็ประกาศเคอร์ฟิวสำหรับทุกพื้นที่ที่เกิดจลาจลมาริแอนตื่นขึ้นมารู้สึกอยากกลับบ้านคริสเตียนเลยไปตรวจสอบข้างนอกก่อนที่จะพบว่าท้องถนนว่างเปล่ามีเพียงทหารกลุ่มหนึ่งที่เดินตรวจตราและเขาก็ถูกสอบปากคำทันทีเมื่อคริสเตียนบอกว่าเขาอยากจะช่วยเจ้านายทหารก็ได้เข้าไปในบ้านของเขาและบอกว่าจะพาตัวมาริแอนไปส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัยเองเมื่อมาริแอนนั่งอยู่บนรถบรรทุกทหารเธอก็ถูกขอเครื่องประดับและโทรศัพท์ที่ตอนนี้ใช้งานไม่ได้แล้วเพราะเหตุขัดข้องก่อนที่เธอจะนั่งเงียบๆไปตามถนนหนทางที่เต็มไปด้วยเปลวไฟและร่างไร้วิญญาณในที่สุดมาธาก็เดินทางไปจนถึงบ้านของคริสเตียนมาริแอนกลับไม่ได้ถูกนำตัวไปส่งบ้านแต่ถูกพาไปที่ฐานทัพทหารแทนซึ่งที่นั่นพวกเขาได้ขังตัวประกันไว้มากมายโดยเขียนหมายเลขไว้บนหน้าผากและสอบถามข้อมูลส่วนตัวเพื่อจะได้เรียกค่าไถ่ก่อนที่ตัวประกันทุกคนจะถูกนำไปขังรวมกันซึ่งหากใครไม่ทำตามที่พวกทหารสั่งก็จะถูกทำโทษด้วยความรุนแรงและผู้หญิงบางคนก็ถูกพวกทหารพาตัวไปชำเราห้องโล่งกว้างอีกด้วยดาเนียลที่ยังมีชีวิตได้ฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลและใจสลายทันทีที่รู้ว่าแม่และภรรยาของเขาเสียชีวิตไปแล้วจากนั้นอลันจึงพาดาเนียลไปพบพ่อของเขาซึ่งเป็นเพื่อนกับนายพลโอริเบเพื่อขอให้นายพลคนนี้ช่วยโดยใช้เส้นสายออกมาตามหามาริแอนซึ่งโอริเบก็รับปากว่าจะช่วยตามหาทุกวิถีทางเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งเดือนในขณะที่โรลันโด พยายามจะยื้อชีวิตของเอลิซาเอาไว้ทางการก็ประกาศออกมาว่าประชาชนสามารถออกจากบ้านได้แล้วโรลันโดเลยฝากให้มาธาดูแลภรรยาของเขาและออกไปข้างนอกเพื่อติดต่อกับโรงพยาบาลแต่แล้วเขาก็ได้รับอนุญาตให้เดินไปได้ไม่กี่ช่วงตึกเท่านั้นทำให้เขาถูกทหารห้ามไว้เมื่อพยายามจะออกไปไกลเกินกำหนดทางด้านดาเนียลนั้นใช้เงินซ่อมแซมบ้านอย่างรวดเร็วและพาอีวานซึ่งกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงกลับมาอยู่ที่บ้านด้วยพร้อมจ้างพยาบาลส่วนตัวเอาไว้ขณะนี้พวกทหารที่ฐานทัพก็เริ่มทำแผนโดยการนำตัวประกันมาบันทึกวิดีโอและส่งไปเรียกค่าไถ่จากครอบครัวค่ำคืนหนึ่งที่อาการของเอลิซาทรุดลงอย่างหนักโรลันโดก็ตัดใจเสี่ยงออกไปข้างนอกเพื่อหาหมอแต่สุดท้ายเขาก็ถูกยิงกลางถนนเพราะเขาฝ่าฝืนกฎและเสียชีวิตในคืนเดียวกันกับภรรยาของเขาโดยที่คริสเตียนกับมาธาก็ได้ไปที่โบสถ์เพื่อไว้อาลัยให้ทั้งคู่ด้วยในวันรุ่งขึ้นแดเนียลก็ได้รับวิดีโอของมาริแอนที่ถูกเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงินสิบล้านแต่ในวิดีโอไม่ได้พูดถึงวิธีการส่งเงินเลยในตอนนี้ตัวประกันทั้งหมดที่ฐานทัพก็ถูกนำตัวมาแก้ผ้ารวมกันแล้วก็ถูกสาดด้วยน้ำเย็นโดยที่พวกทหารก็เอาแต่คุยกันว่าใครควรจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ขณะนั้นก็มีทหารสองคนไม่พอใจกับเงินจำนวนน้อยนิดที่ได้รับพวกเขาเลยแอบนำตัวมาริแอนไปที่ห้องขังอื่นก่อนจะไปหาคริสเตียนกับมาธาเพื่อเรียกค่าไถ่เป็นเงิน แปดแสน เปโซแลกกับชีวิตของมาริแอนซึ่งสองแม่ลูกก็ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นและในที่สุดก็ได้มีการมอบใบอนุญาตทำงานให้กับพนักงานแล้วซึ่งแปลว่าพวกเขาควรจะกลับไปทำงานเดิมขณะเดียวกันเหยื่อของกองทัพก็แย่ลงเรื่อยๆพอพวกเขาเริ่มถูกทรมานและแดเนียลก็ได้รับวิดีโอของมาริแอนอีกครั้งจึงนำไปให้โอริเบดูแต่ตอนนี้โอริเบก็รับปากแบบคลุมเครือในเวลาต่อมาคริสเตียนกับมาธาได้รับใบอนุญาตเริ่มทำงานอีกครั้งแต่การออกจากบ้านก็ยุ่งยากมากพอควรเพราะทหารต้องตรวจกระเป๋าของทุกคนก่อนจะขึ้นไปบนรถบัสที่จะพาไปยังที่ทำงานโดยตรงเพื่อเลี่ยงการหลบหนีออกไปไกลเมื่อทั้งสองแม่ลูกมาถึงที่บ้านของมาริแอนมาธาก็ช่วยแม่ของอลันทำความสะอาดในขณะที่คริสเตียนคุยกับแดเนียลเป็นการส่วนตัวเพื่ออธิบายเรื่องทั้งหมดจากนั้นแดเนียลจึงไปปรึกษากับอีวานก่อนจะอนุญาตให้คริสเตียนนำเงินไปจ่ายได้ขณะเดียวกันที่ฐานทัพมาริแอนก็ได้เห็นว่าตัวประกันคนอื่นถูกจับไปข้างนอกและถูกยิงทิ้งแม้ว่าครอบครัวของพวกเขาจะส่งเงินมาให้แล้วก็ตามในช่วงค่ำวันนั้นคริสเตียนกับมาธาก็นำเงินกลับบ้านโดยการซ่อนไว้ในเสื้อผ้าเพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นจากนั้นพวกทหารก็มาที่บ้านเพื่อรับเงินไปแต่ไม่ได้พาตัวมาริแอนมาด้วยแถมยังขอเงินเพิ่มอีกหนึ่งล้านเมื่อสองแม่ลูกเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แดเนียลฟังเขากลับคิดว่าสองคนนั้นสมรู้ร่วมคิดกับกลโกงนี้จึงได้โทรหานายพลโอริเบเพื่อจะขอความช่วยเหลือโดยที่ไม่รู้เลยว่าโอริเบกำลังนั่งรออยู่ที่บ้านเพื่อรอรับส่วนแบ่งจากพวกทหารจนสุดท้ายแล้วทหารสองคนที่หักหลังก็โดนจับรวมถึงมาธาเองก็โดนจับด้วยแต่เมื่อโอริเบรู้ว่าทหารพวกนั้นมาจากไหน เขาก็ไปที่ฐานทัพเพื่อช่วยเหลือมาริแอนจากนั้นพวกทหารก็จุดไฟเผาเหยื่อคนอื่นๆรวมไปถึงตัวอาคารก่อนที่จะถูกจับในเวลาต่อมาส่วนมาริแอนนั้นแทนที่จะถูกนำตัวกลับบ้านเธอกลับถูกพาไปที่บ้านของคริสเตียนและถูกยิงพร้อมกับเขาในทันทีก่อนที่โอริเบจะเรียกดาเนียลมาดูศพโดยแกล้งจัดฉากว่าดาเนียลเป็นคนลงมือสังหารเธอในเวลาต่อมาพลเมืองทุกคนถือว่าเป็นกบฏรวมถึงมาธาก็ถูกประหารในพิธีที่มีคนใหญ่คนโตเข้าร่วมงานมากมายรวมถึงโอริเบและพ่อของอลันก็นั่งดูพิธีนั้นอย่างสบายใจและหนังก็จบลงครับครับเพื่อนๆครับส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ได้รางวัลนะครับคิดว่าน่าจะเป็นบทที่เกี่ยวข้องกับชนชั้นทางสังคมและความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นไปได้ยากเลยนะครับจากหนังเรื่องนี้ว่าคนกลุ่มหนึ่งจะอยู่อย่างสุขกายสบายใจแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นกลับโดนข่มเหงแล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่คนทั้งสองกลุ่มนี้ก็อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับสุดท้ายก็จะเป็นแบบหนังเรื่องนี้แหละครับว่าแม้แต่คนรวยที่คิดว่าการร่ำรวยของเขาคือความมั่นคงสุดท้ายถ้าสังคมรอบข้างไม่ดีพอความมั่นคงของเขาก็คงจะไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้วล่ะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับหลังจากชมหนังเรื่องนี้แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมเกาลัดต้องลาไปแล้วครับพบกับหนังสนุกๆได้ใหม่ในตอนต่อๆไปครับสวัสดีครับ